แกะผมโชว์ <laughs> มาแป๊บเดียว เดี๋ยวแกะผมแล้วก็ล้างหน้าเสร็จก็ไปแหละ เมื่อกี้เพิ่งดูช่วงเอเชียจบนะคะ น่าสนใจ เด็กไทยเก่งๆเยอะ ต่างชาติเก่งๆก็เยอะนะคะ สวัสดีค่ะ เล่าเรื่องเดอะสตาร์7เหรอ เล่าอะไรดีอะ อยากรู้อะไรอะ ถ้าเล่าเรื่องเดอะสตาร์7เราต้องแบบมีเวลาเยอะกว่านี้ปะ มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน จะให้เล่าอะไรเหรอ เดอะสตาร์7อยากรู้อะไรเหรอ มีเรื่องราวมากมาย สวัสดีค่ะ นิ่ม นี่เพิ่งโพสต์คลิปร้องเพลงไปนะคะ ก่อนที่จะไปร้องที่บาร์บุญนำ เราไปฟังดูได้ <laughs> แต่ยุคนั้นคือวงแท็กซี่ยังไม่มีเลยนะ <laughs> 50-60 ปีก่อน เธอยังเป็นคนที่ฉันสนใจ กับความเป็นไปยังห่วงหาเหมือนเดิม เธอจะอยู่ตรงไหน ทำอะไรที่ไหนยังไง ให้เธอรู้ไว้เสมอ ก้อนเนื้อที่เรียกว่าหัวใจฉันยังเหมือนเดิม ขอบคุณครับต้นพานุ แกะกี่ชั่วโมงพันขนาดนี้ <laughs> จริง คือคิดว่าใช้เวลาก็เลยแบบมาไลฟ์ดีกว่า โอ้ มีคนชมว่าเสียงดีด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ คุณยุ้ยโด่งดัง ปีนี้พี่แอฟมีละครหรือซีรีส์อีกไหมคะ มีแต่รอ confirm ครับผม มีคุยคุยอยู่ครับผม จิ้นแอปเนสมากตอนนั้น ต้องเนสแอปไหมคะ <laughs> พี่เนสเป็นผู้ชาย หรือเนส AF โอเคให้ฟังหน่อยเหรอ ไม่มีดนตรีสิวันเนี้ย ถ้าร้องก็ต้องร้องสดเลยนะ เมื่อกี้ใครดูช่วงเอเชียบ้าง คิดถึง Room Alone แต่แอปไม่ได้เล่น Room Alone นะคะ <laughs> พูดถึงเคยเหรอ นี่ เราดูมือปราบค่ะเฮียเป็นสีสันเลยขอบคุณครับ พี่แอฟดู MV I Got You ยังฮะ ดูแล้วฮะ แชร์แล้วฮะ ตั้งแต่เมื่อวาน ได้ไปคอนน้องแน็กไหมไม่ได้ไปครับ พอดีว่า แอปไป มีไปดูละครเวทีของอาจารย์แล้วก็เพื่อน เพื่อนที่เรียนมหาลัยด้วยกันนะคะ วันนั้นเป็นรอบของ เป็นรอบของมสวพอดี ในกองมือปราบใครชอบแกล้งพี่แอฟที่สุดคะ เอาจริงมะไม่มีใครกล้าแกล้งแอฟเพราะว่าเวลาแอฟอยู่กองถ่ายแอฟค่อนข้างจะนิ่งมาก พี่ๆผู้ชายอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะไปแกล้งพี่น้ำตาลซะมากกว่า แต่จริงพี่น้ำตาลก็แกล้งมากไม่ได้หรอก พี่น้ำตาลสู้คนอยู่ พี่แอฟได้เจอลูกพี่ตุ้มตามหรือยังคะ เจอแล้วค่ะ แอปกับซิลวี่เป็นตัวแทนเดอะสตาร์7เอาทองไปให้หลานนะ ไปดูได้ โพสต์รูปไว้ในจีอยู่ อุ๊ย พูดชื่อแอปอื่นไม่ได้ นั่นแหละ B7 มีแอปมีซิลวี่ที่ไปเจอ คนอื่นๆน่าจะยังไม่เจอค่ะ สวัสดีครับ ติดตามแสดงละครเก่งมากๆ ขอบคุณครับ ใช่ ทองคำ จริงๆ <laughs> แล้วพูดทองอะไรเรา ทองหยิบทองหยอดเหรอ เดี๋ยวคนเข้าใจผิดพี่ไก่ ตกใจได้น่ารักมาก หมายถึงตกใจตอนไหนเมื่อกี้เหรอคะ ขอบคุณครับสารวัตรใหญ่ ขอเช็ดเครื่องสำอางก่อนนะครับ ถ้าตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว เจอห้องน้ำหมีน้องแน็กเลย รีวิวมุกหน่อยค่ะ มุกเดี๋ยวนี้เป็นแม่ค้าค่ะ เดี๋ยวนี้คือพกมันหนึบพกกล้วย พกอะไรของมันมาไม่รู้แล้ว ถ้าละครเวทีแอปเปิลทำอุ้ยขอบคุณมากค่ะ ดีใจจังเลย ชอบนะคะสุขแสดงมากๆขอบคุณค่ะ เงียบเนาะไม่มีเสียงเพลงอะ เวลาคนบอกว่า เอ๊ะ คุ้นหน้าจัง เราเคยเห็นเธอเล่นเรื่องอะไรมานะ แอปจะไม่บอกว่าเรื่องอะไร แต่ว่าแอปจะถามเขากลับว่าดูช่องอะไรคะ <laughs> พอบอกดูช่องอะไรคะ แอปก็จะพูดถึงเรื่องที่โด่งดังในช่องนั้นที่แอปเล่น <laughs> ให้เขาฟังไล่ทีละเรื่องเขาก็แบบ อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง เล่นละครช่อง32เปล่าคะ เล่นแต่ช่อง33ค่ะ32คือช่องอะไรนะ หรือมันคือช่องอะไร วันนี้ไม่มีอยู่แล้ว30ใดๆมันก็ไม่มีค่ะ31คือช่องวัน 32คือช่องอะไรนะ33คือช่อง3รีวิวแสดงตอน First Class หน่อยได้ไหมคะโอ้ยมันนานมากเลยค่ะจริงจำไม่ค่อยได้แล้ว แต่รู้ว่าแบบหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน ตอนเล่น First Class เนาะอ๋อ ไทยรัฐทีวี อ๋อ ช่องอ๋อ ใช่ใช่ใช่ไทยรัฐทีวีช่อง32 <laughs> พอดีว่าเรื่องนั้นมันสั้นนิดนึงค่ะ ก็เลยแบบ จำเลขช่องไม่ได้ อ๋อ เนี่ย ถ้าบอกช่องไทยรัฐเนี่ยจะจำได้ แต่ถ้าบอกเลขที่กดอะจะจำไม่ค่อยได้ เล่นซีรีส์หลายเรื่องประทับใจเรื่องไหนมากที่สุด ประทับใจทุกเรื่องเลยค่ะ แต่ละเรื่องก็จะมีสิ่งดีๆที่ไม่เหมือนกัน แต่ส่วนมากจะชอบเรื่องที่มีวัยรุ่นเยอะๆค่ะ เพราะว่าจะสนุก อยู่กองถ่ายก็สนุกเพื่อนเยอะอะไรเงี้ย ถ้าเรื่องไหนผู้ใหญ่เยอะๆก็จะค่อนข้างซีเรียส อยู่ในกองก็จะเกรงๆ อันยองครับ อุ้ย หนูตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่เนี่ย ตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่เนี่ย อายุถึงเกณฑ์การดูซีน love scene หรือยัง สวัสดีครับแบล็คเกอร์หุ่นหมี16แล้วไม่ได้สิ ซีนอย่างนั้นอายุ16ก็ยังไม่ถึงเกณฑ์หรือเปล่า มัน18บวกไม่ใช่เหรอ มีผู้ปกครองอยู่ด้วยหรือเปล่าตอนดูไม่ได้นะ ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยยังไม่พ้นการเป็นผู้เยาว์ อย่ายิ้มเยอะใจละลาย ใครเล่น X บ้างคะ เมื่อกี้มีกำลังแบบอ่านสนุกมากเลยกับการพูดถึงตำนาน The Star มีตำนานมากมายเกิดขึ้น ทั้งที่เล่าได้และเล่าไม่ได้ คนดูเขาก็จะมีตำนานที่ประทับใจของเขา ตัวเราก็จะมีตำนานที่ประทับใจของเรา และฉันก็ใช้มือถือเครื่องนี้ไลฟ์เนาะ ลืมไปว่าแบตมันจะหมด อยากรู้โมเมนต์ตอนย้อนในบ้านแล้วเขาจะเป็นเดียว อุ้ยเขาส่งมาเยอะมาก เยอะแบบ เยอะแบบ เป็นคลิปในแอปแดงใช่ไหม ยังมีอยู่เลย จำได้ว่าแบบมีแบบเป็นซีนที่ต่อคิวเรียน acting กัน แล้วก็แอปอยู่ข้างหลังพี่โน้ตแล้วก็แอปก็เหมือนจ้องพี่โน้ตอะแต่จริงๆ คือแอปมองผมพี่โน้ตว่าเหมือนมีอะไรติดอยู่เลยสักอย่าง แต่มันเป็นโมเมนต์จิ้นซะงั้นอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบเข้าจะเข้าผิดทาง แล้วก็ไม่รู้แอปหรือพี่โน้ตจะเข้าผิดทาง แล้วก็อีกคนก็เลยแบบพากันเข้าให้ถูกทางหรืออะไรสักอย่าง หรือไปเข้าผิดทางทั้งคู่อะไรเงี้ย คือเลขที่มันติดกันแล้วเราเป็น roommate กันไง ก็จะมีโมเมนต์แบบก่อนแอปจะออกจากบ้านพี่โน้ตบอกแอปว่าคืนนี้สัญญานะว่าจะต้องกลับด้วยกัน คือเขาไม่อยากให้แอปออกอะไรเงี้ย <laughs> ตื่นใกล้ๆแบบนี้ ฉันจำได้ว่ารีบมาเปิดช่อง9ดูเดอะดาวตอนเย็นที่เป็นเหมือนซีนที่ซ้อมเพลงออกจากบ้านคิดถึง สาววายยุคแรกๆจริง งงมากแบบ หา แอปโนตโนตแอปเนี่ยเหรอ อ๋อแล้วงานพี่โนตเป็นเมะด้วยนะ <laughs> ตัวจิ๋วแล้วก็เป็นเมะแล้วก็เป็นเคอย่างเงี้ย <laughs> ตอนแรกก็เริ่มงงแล้วว่าแบบ เอ๊ะทำไมมันเป็นป้ายไฟคู่ชื่อคู่โนตแอปวะ เอ๊ะ อะไรคืออิดอานตเอ๊ะ <laughs> ร่างสูงร่างบาง เออ งงมาก คนน้องคนพี่ เขาเรียกคนน้องคนพี่ใช่ไหมคนน้อง ชาวเห็ดน่ารักแบบ ไปต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยก็ขนป้ายไฟตามกันไป ใช่เบิ้ลที่เคยประกวดเดอะสตาร์หรือเปล่าครับ ใช่ครับ ชาวเห็ด เห็ดจก67เออ แล้วก็งงว่าทำไมเขาเรียกว่าชาวเห็ด ทำไม อ๋อ67เห็ดจก <laughs> แล้วก็จะมีโมเมนต์ที่แบบ คนที่ยังอยู่ในบ้านกับคนที่ออกมาแล้วไม่ได้เจอกันนานๆแล้วเขาก็จะให้กลับมาเจอกัน แล้วก็เป็นแบบแอปกับพี่โน้ตวิ่งไปกอดกัน คนทำคลิปเป็นเรื่องเป็นราว แอปไม่ชอบดูเลย <laughs> แล้วก็มีหนังสือ เป็นฟิกโน้ตแอป แอปกับพี่โน้ตก็เปิดดูกัน เปิดดูด้วยกันเป็นการ์ตูน ที่เล่นรักหน้าเป็ดหรือเปล่า ใช่เล่นค่ะ เล่นเป็นโอโซนค่ะ เพื่อนรักของแมวน้ำ ตอนของเมฆกับไมค์ตอนที่คอนเสิร์ตปิดการแข่งขันตื่นเต้นไหมครับเล่าหน่อย โหจำไม่ค่อยตื่นเต้นแน่นอนค่ะ ตื่นเต้นแน่นอน แต่รู้ว่าสนุกมากๆนะคะ แล้วก็คอนเสิร์ตปิดการแข่งขันก็ที่ Impact แต่ตอนนั้นแอมไม่ได้ตื่นเต้นกับ Impact มากก็งงเหมือนกัน เออ ไม่รู้เพราะอะไร ถ้าเป็นปัจจุบันนี้แอปจะตื่นเต้นกับ Impact มากกว่านี้ อาจจะเพราะว่าแอปเคยดูคอนเสิร์ตใหญ่ๆ นักร้องแบบศิลปินระดับโลกใด ๆ มาที่ Impact แล้ว แล้วก็อ้าว เราเคยอยู่เวทีเดียวกับพวกเขานี่อะไรเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนั้นแอปคือแอปแบบมาจากต่างจังหวัดไม่รู้เลยว่า Impact มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่รู้ว่าคนเยอะมาก แล้วก็มองเห็นแบบโหกว้างใหญ่ไพศาลมากๆแต่แค่แบบไม่รู้ความยิ่งใหญ่ของมันตอนนั้นก็เลยไม่ตื่นเต้น แอปขึ้น Impact คอนเสิร์ตปิดปี 7ใช่ไหมคะ ประกาศผล แล้วก็ขึ้น Impact ตอนคอน 567 The Star in Concert แล้วก็ขึ้น Impact ตอน 10 Years of Love The Star in Concert นั้นก็เล่นสองรอบ ก็สำหรับคนที่แบบไม่ใช่แบบมีเพลงที่โด่งดังใด ๆ อย่างเงี้ย เราขึ้น Impact ได้ตั้ง 4-5 รอบเนี่ย ก็แอปก็ภูมิใจมาก ๆ ในตัวเองนะ <laughs> เพราะว่าชีวิตนี้จะได้ขึ้น Impact เยอะขนาดนี้ก็หาโอกาสได้ยากค่ะ เพราะว่าเราอาชีพหลัก ๆ เราเป็นนักแสดงเนาะเป็น The Star ปี 7ค่ะ เป็น The Star รุ่นที่ 7 ปี 2011 ค่ะ ถ้าไปอีคือเป็นร้อยแล้ว จริง ถ้านับไปดูคนอื่นเนี่ย <laughs> ฉ่ำแต่เวลาแบบศิลปินที่ชอบขึ้น Impact อะแอปก็จะมีความแบบนึกถึงแบบเออหลังเวทีเป็นยังไงอะไรยังไง เขาน่าจะอยู่ห้องไหนนะอะไรเงี้ยก็จะแบบนึกไปด้วย เสื้อผ้าเอาไลฟ์ขายน่าจะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไลฟ์ขายอีกเรื่อยๆค่ะ แต่ไปลองไปดูที่ Cycle by SOS ก็ได้นะคะ มันมีเสื้อผ้าแอปอยู่ที่นั่นก็มี แต่ว่าที่ Cycle by SOS แอปลงเป็นของแบรนด์ ก็คือเป็นแบรนด์แบบราคาสูง ก็จะไปลงที่นั่น ถ้าเป็นของแบบ ไม่ใช่แบรนด์ดังใดๆเนี่ย ก็จะเอามาลงขายไลฟ์ขายนะคะ กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า อุ๊ปส์ ทิ้งขยะ Cooking Crush เหรอคะ บรรยากาศในกอง เอาตอนไหนดี <laughs> ถ้าวันที่แบบมีเหตุการณ์เยอะๆ ก็จะเป็นตอนวันที่มีประกาศผลนางงามนะคะ คือแบบทุกคนแบบใจจดใจจ่อมาก อุ๊ย ให้ดูจะให้ดูนี้โน้ตแอป <laughs> นั่นแหละก็คือแบบทุกคนแบบใจจดใจจ่อกับนางงามมาก โน้ตแอป ทุกคนให้ดูใกล้ๆ เห็นปะ เป็นรูปแอปกับพี่โน้ตเรียงกัน <laughs> นี่ สุดยอดอะ สมายเด็กกว่าปีหนึ่งค่ะ สมายอายุเท่าซิลวี่ พี่เมฆพี่ไมค์ไมค์ไหนเอ่ย รู้จักหลายไมค์มากเลย เมฆจิรกิจเพิ่งเจอไม่นานมานี้ครับ แล้วฉันก็หน้าสดไลฟ์ไปเลย จบจบ อีก3 นาที อีก3 นาทีจะไปแล้ว แบตจะหมด 2011ดูเพิ่ง4 ขวบ โอ้ อ๋อ เมื่อกี้พูดถึง Cooking Crush ใช่ไหมคะ ตอนวันที่ประกาศผลนางงามอะค่ะ คือระหว่างที่แบบแต่งหน้าอะไรเงี้ย คือแอปมาประมาณหนึ่งแบบดึกๆแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็เขาแต่งหน้ากันทุกคนก็คือแบบเปิดไลฟ์ไปด้วย ดูว่าแบบถึงไหนแล้วใครเดินอะไรยังไง <laughs> แล้วก็จำได้ว่าซีนที่เป็นร้องไห้ที่ยาดองอ่ะ ก็คือเขากำลังจะประกาศผลพอดี แอปก็เลยบอกให้พี่ออฟอะจับมือแล้วก็ถ่ายคลิปแบบลุ้นมงกันเถอะอะไรเงี้ย <laughs> คือวันนั้นดันถ่ายแบบดึกมาก ถ่ายแบบถึงตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองจำไม่ได้ตีอะไร ก็คือตลอดทั้งวันคือลุ้นนางงามสุด แล้วได้ถ่ายซีนเปิดตัวหมอเอิญด้วยก็คือซีนที่เปิดประตูแล้วเดินสับๆเข้าไปอ่ะ ก็คือผู้กำกับบอกว่า <laughs> ให้เดินเหมือนนางงามที่เราดู <laughs> วันนั้นก็คือแบบธีมนางงามสุด สวัสดีครับ อุ๊ย เขาเอาคลิปไฮไลท์ mentor มาลงแล้วของช่วง สวัสดีทุกท่านครับ แต่ว่า เดี๋ยวอีก 2 นาทีไปละ เดี๋ยวไปอาบน้ำสระผม ไม่รู้ว่าเธอจะนานอะไรนักหนา ไหนชวนคุยหน่อยสิ เร็วอีก 1 นาที <laughs> มาแป๊บเดียวจริง เพราะว่าแบตตอนนี้จะหมดแล้วค่ะ แบตเนี่ย low battery โอเค สมควรแก่เวลา เดี๋ยวแอปมาไลฟ์ใหม่นะคะ ไว้วันอื่นเพราะว่าแอปทำ power bank หายกันนะถ้าแอปจะชาร์จแอปต้องเข้าไปในห้องนอนซึ่งแม่หลับอยู่ แค่นี้ก่อนนะคะ อุ๊ย เหมือนคุยโทรศัพท์เลยอะ บ๊ายบาย